จริงๆแล้วคืออันนี้แชร์เรื่องส่วนตัวนะอยากเล่าให้ฟังเพราะว่าพี่ทานอยู่ทุกวันและพี่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันเป็นเปปไทด์แล้วได้อย.มันต้องเคลมว่าเราเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่ใส่เข้าไปในถุงแต่จริงๆแล้วอ่ะมันทำงานเหมือนเราได้ไดเปปไทด์อ่ะมากินอ่ะเข้าใจป่ะแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วเราให้ไดเปปไทด์ที่มันแบบเกือบเต็ม
ค่ะ อืมค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่หว่าถ้าไม่ไม่นับอะเซโรล่าเชอรี่อ่ะถามว่าในหนึ่งซองเราให้อะไรนะคะก็หนึ่งซองห้ากรัมเราใส่คอลลาเจนที่บอกว่าเป็นเปปไทด์ทั้งหมด สี่จุดแปด กรัม ส่วนอีก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กรัมนะคะเราจะให้เป็นอะเซล่าเชอรี่นะคะเพราะว่าตรงนี้ต้องให้อะเซล่าเชอรี่ช่วยทำงานเพราะว่าฮอร์โมนหรือภูมิคุ้มกันหรือการทำงานของแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถทำงานได้เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการผลักคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายแล้วดูดซึมอย่างเห็นผลได้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นคุณให้อะเซล่าเชอรี่ช่วยทำงานแทนฮอร์โมนในร่างกายต่างๆที่เขาจะทำงานร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ไปค่ะว่าทำไมของเราถึงเห็นผลเร็วมากจากกระแสหรือว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นตามรีวิวนะคะทุกคนก็จะมีการซื้อต่อโดยอัตโนมัตินะคะเพราะว่าเราให้ถึง สี่จุดแปดเก้า กรัมนะคะต่อหนึ่งซองพูดง่ายๆก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคุณจะได้เหมือนได้การทำงานแบบไดเปปไทด์แล้วอะเซล่าเชอรี่ช่วยผลักการทำงานแบบไดเปปไทด์ให้ดูดซึมเข้าส่วนต่างๆของร่างกายให้เร็วยิ่งขึ้นอยากให้ทุกคนทานจริงๆนะคะคอลลาเจนเพียวเนี่ยเพราะว่าเราเป็นบทเรียนมาแล้วไม่เคยทานนมไม่เคยดูแลอะไรตัวเองไม่ชอบทาโลชั่นเจนนี่ในอดีตเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจกับอาหารเสริมไม่ชอบทานผลไม้ชอบกินแต่น้ำหวานแต่เอางี้ดีไหมคะคือเราอยากบอกให้ลูกค้าคิดในมุมต่างมันถึงเวลาแล้วค่ะมันเป็นยุคใหม่ของเราแหละที่ทุกคนต้องหันมาทานคอลลาเจนเดี๋ยวขอถุงแป๊บนึงค่ะขอถุงคอลลาเจนแป๊บนึงเราจะให้ดูว่าการพกพามันง่ายมากเลยค่ะลูกค้าแค่มีวินัยตอนเช้าคือคุณจะเอาถุงนี้ไปไว้ใต้โต๊ะไปไว้ในเก๊ะที่ทำงานก็ได้นะคะหรือไว้ที่บ้านซองนึงที่ก่อนนอนซองนึงตื่นมาเนี่ยท้องว่างตอนเช้าถ้าใครทำได้นะคะยังไม่ต้องแปรงฟันน้ำลายของเราเป็นแบคทีเรียที่ดีอย่างหนึ่งในการ detox burn ลำไส้ของเราถ้าตอนคุณท้องว่างตอนเช้าแนะนำให้ลูกค้าชงคอลลาเจนดื่มเลยค่ะก่อนแปรงฟันดูดซึมได้ดีที่สุดแล้วเกลี้ยงที่สุดน้ำลายของเราเนี่ยที่บูดเนี่ยคือข้ามคืนแปดชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นแบคทีเรียแลคโตบาซิลัสที่ดีอย่างหนึ่งในการล้างท้องคุณและคอลลาเจนดื่มตามเข้าไปเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันเป็น fresh ธรรมชาติที่แบบที่สุด